สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูเปิ้ลนะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะนำเสนอในเรื่องของทันตสุขภาพนะคะนักเรียนพอจะที่จะทราบไหมคะว่าทันตสุขภาพนั้นคืออะไร หลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยคุ้นชินนะคะ อาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ทราบเลยนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนพวกเรานะคะ ในเรื่องของรอยยิ้มหรือฟันของเรานั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนฟันของเรานะคะก็จะเป็นอวัยวะนะคะที่สำคัญในร่างกายเรานะคะ เพราะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยในการรับประทานอาหารนะคะ หรือบดเคี้ยวอาหารที่เราทานลงไปนะคะ ให้ละเอียดนะคะ ง่ายต่อการย่อยอาหารนะคะ และที่สำคัญค่ะนักเรียนเราก็จะมีรูปทรงนะคะ ใบหน้าที่สวยงามเวลาเรายิ้ม และที่สำคัญนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นนะคะ ช่วยในเรื่องของการพูดในการสื่อสารนะคะ ให้การพูดของเรานั้นได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ในร่างกายของเรานะคะ นักเรียนก็จะมีชุดฟันนะคะ ของเราทั้งหมด 2 ชุดค่ะ ชุดที่1นะคะคือฟันน้ำนมค่ะ และชุดที่2นะคะคือฟันแท้นะคะ เรานะคะจะมีการ ขึ้นของฟันแต่ละชุดนี่ไม่เหมือนกันนะคะ ในช่วงอายุนะคะ 6-7 เดือนแรกนะคะ จะมีฟันน้ำนมนะคะของแต่ละคนเนี่ยขึ้นนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ นักเรียนจนขึ้นครบหมดนะคะ ทุก 20 ซี่นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะขึ้นครบประมาณอายุในช่วง 2-3 ปีค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะ ฟันน้ำนมนะคะในปากของเรานะคะ ก็จะค่อยๆหลุดออกไปนะคะ หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมฟันเพิ่งขึ้นมาแป๊บเดียวเองทำไมถึงหลุดง่ายหักง่ายจังเลยนะคะ นั่นคือฟันน้ำนมของเราค่ะแต่เมื่อฟันน้ำนมนะคะได้หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะที่เป็นฟันแท้ขึ้นมานะคะ ในส่วนของฟันแท้นะคะ ก็คือฟันชุดที่ 2 ที่จะขึ้นมาแทนที่ของฟันน้ำนมค่ะนักเรียน ก็จะมีทั้งหมด 32 ซี่ค่ะ ในฟันแท้ของเรานี้นะคะ จะขึ้นแทนที่ฟันน้ำนมนะคะ และจะไม่มีชุดที่ 3 ที่ 4 ขึ้นมาแทนอีกแล้วนะคะ นักเรียน เนื่องจากว่าชุดที่ 2 นี้เป็นฟันแท้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน ถ้าเกิดนักเรียนไม่ดูแลรักษานะคะรากฟันหรือฟันของเรานะคะเมื่อมีการฟันหักนะคะ หรือฟันผุนะคะ หรือการสูญเสียนะคะของรากฟันไปนะคะ ก็จะไม่มีฟันซี่ใดนะคะ ที่จะสามารถมาทดแทนที่ได้อีกแล้วนะคะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับลักษณะของฟันนะคะ และฟันนะคะ มีลักษณะอย่างไรและจะมีหน้าที่นะคะในการทำอะไรบ้างนะคะ และเราควรที่จะดูแลรักษาฟันนะคะ โดยการทำวิธีใดได้บ้าง ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมเลยค่ะไปเลย ในส่วนของลักษณะของฟันนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าจะมีฟันเขี้ยว ฟันตัด นะคะที่อยู่ด้านบนนะคะ และ ด้านบนนะคะ ฟันเขี้ยวนะคะก็จะใช้นะคะฉีกอาหารนะคะ ส่วนฟันตัดนะคะก็จะใช้กัดนะคะหรือตัดอาหารนั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีฟันกราม ฟันเขี้ยวนะคะที่ลักษณะเป็นของฟันแท้นะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ฟันตัดนะคะ แล้วก็ฟันกรามนะคะที่จะอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ฟันกรามนะคะจะใช้เคี้ยวบดอาหารให้ละเอียดค่ะนักเรียน
เมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นลักษณะนะคะของฟันนะคะว่าจะมีฟันตรงไหนบ้างนะคะ แล้วจะส่วนนั้นเนี่ยจะสามารถใช้งานนะประเภทใดบ้างนะคะ นักเรียนก็ควรที่จะดูแลฟันนะคะของเราให้ดี หลังจากนี้แล้วนะคะคุณครูก็จะมาสอนพวกเรานะคะในการแปรงฟันนะคะ วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะ และ ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ในการแปรงฟันว่าเราควรที่จะเลือกนะคะ แปรงสีฟันอย่างไร และเลือกยาสีฟันอย่างไรนะคะทำให้ฟันของเรานั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ การแปรงฟันนะคะนักเรียนเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยนะคะควรที่จะต้องปฏิบัติทุกๆวันเลยค่ะนักเรียนนะเพื่อเป็นการรักษาความสะอาดของฟันเราและที่สำคัญนะคะนักเรียนเมื่อเรานั้นนะคะมี การเข้าสังคมนะคะหรือมีเพื่อนๆนะคะที่เราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยนะคะเราก็จะต้องรักษาบุคลิกภาพนะคะถ้าเกิดสมมติเรานะคะมีนะการรับประทานอาหารบ่อยๆแล้วไม่มีการแปรงฟันนะคะเราก็จะอาจจะทำให้เกิดแบคทีเรียนะคะในช่องปากหรือมีเชื้อโรคและที่สำคัญบางคนอาจจะมีกลิ่นปากด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะอุ๊ย ไม่อยากอยู่ใกล้ๆเลยนะคะเพื่อนคนนี้ปากนะ มีกลิ่นปากนะไม่อยากอยู่ใกล้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องนะรักษาความสะอาดนะคะในช่องปากเพราะฉะนั้นแล้วการแปรงฟันจึงสำคัญค่ะนักเรียนการแปรงฟันของเรานะคะก็ควรที่จะแปรงฟันนะคะอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะ2ครั้งนี่คือตั้งแต่ตื่นนอนมาแต่เช้าเลยค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะมาโรงเรียนใช่ไหมก็ต้องมีการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเห็นไหมคะนักเรียนเราก็ต้องทำกิจวัตรประจำวันของเราให้เรียบร้อยนะคะอีกช่วงหนึ่งนะคะก็จะเป็นช่วงก่อนนอนนะคะซึ่งเราก็จะต้องแปรงฟันก่อนนอนด้วยแต่ถ้าเกิดบางคนนะคะมีการนะคะดูแลที่ดีนะเพิ่มขึ้นก็คือจะเป็นการนะคะแปรงฟันทุกครั้งเลยค่ะนักเรียนหลังจากรับประทานอาหารไม่ว่าจะเป็นช่วงรับประทานอาหารกลางวันนะคะที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะแปรงฟันนะคะหรือบางคนบอกว่า
อาจจะไม่พร้อมนะคะ อาจจะไม่ได้เอายาสีฟันหรือแปรงสีฟันมา ก็ควรที่จะมีการบ้วนปากนะคะ หรือบ้วนเศษอาหารนะคะ ที่ติดอยู่ตามซอกฟันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เศษอาหารเหล่านั้นนะคะ มาเกาะรวมตัวกันเป็นหินปูนนะคะ ที่เกาะอยู่ในฟันของเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การที่เลือกนะคะ แปรงสีฟันและยาสีฟันก็จึงจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการแปรงฟันด้วยนะคะ เราจะต้องเลือกยาสีฟันและแปรงสีฟันอย่างไร สำหรับการเลือกอุปกรณ์นะคะ ใช้ในการแปรงฟันของเรานะคะ เราก็ควรที่จะเลือกดังนี้เลยค่ะนักเรียน ข้อที่1นะคะ นักเรียนควรที่จะเลือกยาสีฟันนะคะ ที่มีสารผสมกับฟลูออไรด์นะคะ ซึ่งจะทำให้ฟันของเรานั้นนะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่มีอาการฟันผุนะคะ ควรที่จะ ไม่ดื่มน้ำอัดลมมากจนเกินไป แล้วก็ของหวานขนมหวานลูกอมอะไรก็แล้ว แต่ถามว่าทานได้ไหมทานได้ค่ะนักเรียน แต่เราก็ควรที่จะมี limit นะคะ หรืออย่างเช่นอาจจะรับประทานช็อกโกแลตนะคะขนมหวานหรืออะไรก็แล้วแต่หลังจากรับประทานเสร็จแล้วก็ควรที่จะไปแปรงฟันหรือบ้วนปากนั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะในเรื่องของแปรงสีฟันของนักเรียน นักเรียนก็ควรที่จะเลือกแปรงสีฟันนะคะ ที่มีความขนแปรงนะคะ มีความพอดีนุ่มพอดีนะคะ ไม่แข็งจนเกินไปหรืออ่อนจนเกินไปนะคะ เพื่อทำให้เรานั้นสามารถนะคะ แปรงฟันได้นะคะ อย่างทั่วถึงและด้ามจับก็ควรที่จะมีความพอดีกับมือของเราด้วย ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูก็จะมานะคะ สอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับในลักษณะของการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะมีวิธีใดบ้าง ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลย
การแปรงฟันอย่างถูกวิธี เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มแปรงฟันให้ถูกวิธีกันเถอะค่ะ การแปรงฟันบนนะคะก็จะประกอบไปด้วย แปรงฟันบนด้านนอก การแปรงฟันบนด้านใน ด้านติดเพดาน การแปรงฟันบนด้านหน้า การแปรงฟันบนด้านหน้า ส่วนใน นักเรียนคะ การแปรงฟันบนนะคะ เราควรที่จะวางขนแปรงนะคะหงายขึ้น ที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟันนะคะ เอียงแปรงเล็กน้อย ขยับแปรงไปมาสั้นๆเบาๆ แล้วปัดขนแปรงลงล่างผ่านตลอดตัวตัดฟัน ทำซ้ำกันแบบนี้นะคะ 4-5 ครั้ง แล้วเปลี่ยนแปรงซี่ต่อไปจนครบทุกซี่ ทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของการแปรงฟันบนนะคะ ต่อไปนะคะ การแปรงฟันล่างนะคะ จะประกอบไปด้วย การแปรงฟันล่างด้านนอก ด้านติดกระพุ้งแก้มค่ะ การแปรงฟันล่างด้านหน้า การแปรงฟันล่าง ด้านใน ด้านติดลิ้นค่ะ การแปรงฟันล่างด้านใน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ การแปรงฟันล่างนะคะ นักเรียนควรที่จะวางขนแปรงคว่ำลงค่ะ ลงที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟัน เอียงแปรงเล็กน้อย ขยับแปรงไปมาสั้นๆเบาๆ แล้วปัดขนแปรงขึ้น ผ่านตลอดตัวตัดฟัน ทำซ้ำกันแบบนี้นะคะ 4-5 ครั้ง แล้วแปรงจนครบทุกซี่ ทั้งด้านในและด้านนอก แบบนี้นะคะ นักเรียนควรที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ การแปรงฟันล่างด้านบดเคี้ยวนะคะ นักเรียนควรที่จะวางขนแปรงด้านบดเคี้ยวของฟันกรามนะคะ แปรงถูไปมาสั้นๆ 4-5 ครั้งค่ะทำให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ นักเรียน คือฟันกรามบนด้านซ้ายและขวา ฟันกรามล่างซ้ายและขวาค่ะ และในข้อสุดท้ายนะคะ การแปรงลิ้นค่ะนักเรียน หลังจากที่เราแปรงฟันแล้วนะคะ ให้วางแปรงนะคะ ตรงกลางลิ้นนะคะ แล้วปัดขนแปรงออกนอกปากนะคะ ประมาณ 4-5 ครั้งนะคะ ควรที่จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนี้แล้วนะคะ เราควรที่จะมีการแปรงฟันนะคะ อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะคะ คุณครูขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากคุณครูเคยพูดไปแล้วนะคะ แต่คุณครูก็จะขอทบทวนนะคะ ในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ควรจะแปรงฟันนะคะก่อนนอนนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ นานครั้งละ 2 นาทีค่ะ เพื่อเป็นการแปรงฟันได้สะอาดนะคะ ทั่วถึงนะคะ หลังจากที่แปรงฟัน 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารหวานหรือน้ำอัดลมเป็นต้นค่ะ สรุปนะคะ ฟันนะคะเป็นอวัยวะนะคะที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะนักเรียน เราต้องดูแลรักษาสุขภาพฟันนะคะ โดยการแปรงฟันอย่างถูกวิธีค่ะ จะทำให้ฟันของเรานั้นนะคะ แข็งแรงไม่ผุง่าย และจะอยู่กับเราได้อย่างยาวนานค่ะ เราควรที่จะมีวิธีนะคะทำอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ เราจึงควรมีการแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะ เพื่อให้สุขภาพฟันของเราแข็งแรงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะ ที่คุณครูจะมอบให้นักเรียนนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนก็รู้ความหมายนะคะของทันตสุขภาพไปแล้วนะคะ นั่นก็คือฟันของเรานั่นเองนะคะ สิ่งที่มาคู่กับเราเลยนะคะ ในเรื่องของทันตสุขภาพก็คือทันตแพทย์นั่นเองค่ะ เป็นอาชีพที่น่ารู้ค่ะนักเรียน ทันตแพทย์นะคะคือผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจรักษาโรคหรืออาการเจ็บป่วยนะคะของปากและฟันค่ะนักเรียน รวมทั้งคำแนะนำในการดูแลรักษาฟันอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพปากและฟันที่ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะนักเรียนอาจจะเคยเห็นข่าวบ่อยๆนะคะ ในทีวีนะคะในการนะคะจัดฟันหรือการดัดฟันแฟชั่นนะคะ ซึ่งคุณครูอยากให้พวกเรานะคะ รู้นะคะเป็นความรู้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่ดัดฟันแฟชั่นนะคะ นักเรียนจะเป็นอันตรายมากค่ะ เพราะว่าผู้ที่จัดฟันเนี่ยนะคะเขาจะไม่ใช่ทันตแพทย์นะคะ แล้วก็จะใช้เครื่องมือที่ไม่สะอาดค่ะนักเรียน เหล็กดัดฟันนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีมาตรฐานมากเพียงพอนะคะ จึงอาจทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องปากที่เป็นอันตรายมากๆเลยค่ะ จนถึงอาจขั้นเสียชีวิตได้ค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเปิ้ลก็มีเกมนะคะ มาให้นักเรียนลองเล่นกันด้วยนะคะ เกมของคุณครูเปิ้ลนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางต่างๆนะคะ ที่สามารถไปได้หมดเลยนักเรียนเห็นลูกศรไหมคะ ตรงจุดสตาร์ทนะคะ นักเรียนจะเลือกไปทางใดคะที่เราจะสามารถไปยังสุขภาพฟันที่แข็งแรงได้ นักเรียนเห็นไหมคะ ก็ในเส้นทางของเรานะคะก็จะมีนะคะอุปสรรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเจ้าตัวฟันผุนะคะ ที่จะมีประกอบไปด้วยลูกอมนะคะ หรือช็อกโกแลตต่างๆนะคะ นักเรียนจะเลือกไปทางไหนคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดแค่แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่านักเรียนคนใดบ้างนะคะ ที่จะสามารถตอบได้ถูกต้องค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ คุณครูขอเฉลยเลยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนเกี่ยวกับนะคะการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะนักเรียนก็พอที่จะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเราควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะคุณครูนะคะก็อยากจะฝากนะคะความรู้นะเล็กๆน้อยๆนะคะในการแปรงฟันนะคะนักเรียนก็ควรที่จะนะรักษาสุขภาพนะคะของรากฟันให้ดีค่ะนักเรียนเพราะว่าฟันของเรานั้นเป็นส่วนสำคัญในอวัยวะนะคะในร่างกายของเราซึ่งเราจำเป็นนะคะที่ต้องใช้งานทุกๆวันก็คือการรับประทานอาหารการบดเคี้ยวเศษอาหารการบดเคี้ยวนะคะอาหารที่จะเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราไม่รักษาฟันนะคะให้แข็งแรงนะคะเราก็อาจจะทำให้เกิดฟันผุนะคะแล้วก็ในอนาคตอาจจะต้องใส่ฟันปลอมก็ได้นะคะจากนั้นแล้วเราก็ควรที่จะมีการรักษานะคะฟันให้แข็งแรงค่ะนักเรียนนะแต่ถ้าเกิดบางคนนะอาจจะสงสัยนะคะแปรงฟันไปเอ๊ะทำไมมีเลือดออกนะตามเหงือกนะคะนักเรียนคะแบบนั้นนะคะคุณครูอยากจะบอกว่าโรคนั้นคือโรครากปิดและก็เปิดค่ะนักเรียนเป็นเลือดนะคะที่ออกตามไรฟันนะคะเป็นลักษณะนะคะที่บอกคำเตือนเลยว่า ฟันของเราหรือเหงือกของเรานั้นนะคะขาดวิตามินนะคะเราก็ควรที่จะเสริมสร้างนะคะโดยการรับทานนะอาหารที่มีประโยชน์นะคะอย่างเช่นผักผลไม้ที่ให้วิตามินต่อร่างกายของเรานะคะหรือถ้าเกิดนักเรียนคิดว่านักเรียนทานยากก็ควรที่จะ เปลี่ยนนะคะทดลองนะคะเอาไปเป็นน้ำปั่นนะคะน้ำผลไม้ปั่นก็ได้ให้เรานั้นได้ทานง่ายๆนะคะเพื่อที่จะทำให้สุขภาพฟันของเรานั้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูก็ไม่มีใบกิจกรรมให้นักเรียนนะคะอยากจะเป็นการมอบความรู้ให้นักเรียนแทนนะคะนอกจากนี้แล้วคุณครูก็ยังมีใบความรู้นะคะแล้วก็มีคลิปวิดีโอนะคะเพิ่มเติมนะคะให้นักเรียนสามารถได้ศึกษาต่อได้เลยนะคะและพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ